ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ twotwoo Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวหัวหินซาฟารีกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปเลย
ธัญญา
ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรอ่ะ
น้องธัญญาค่ะ
ธัญญาเช็คแง่ก่อนเช็คแง่ ชอบถุงเหรอ
ไม่เคยเจอครับ
มองกล้องมองกล้อง อ๋อ ไปก่อนนะ
โอ
บาย
้
โอเค โอเค น้องบอกพอแล้ว
ไม่เคยเจอถุง
<laughs>
ติดเล่นถุงนิดนึง
น้อง ใครมา หัวหินซาฟารีนะคะ อย่าลืมมาเล่นกับน้อง ธัญญาซอนย่าชื่ออะไรนะ <laughs> ซอนย่า
สัญญา
น้องน่ารักนะ น้องไม่เคยจับถุงแล้วน้อง
ก็ขยับไปใกล้ๆนะ
แล้วน้องก็เล่นถุงแก็บๆเนี่ยทุกคนจะเห็นมี parrot ด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่ parrot ก็สวยนะ
กูไม่ถอดมันก็ไม่เยี่ยวนะกูนะ
มาพูดถึงมาตรการที่นี่กันบ้างนะคะ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะถ่ายรูปกับสัตว์หรือให้อาหารสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวไปตรงอื่นกัน เดี๋ยวไปดูจระเข้กันทุกคน
ประเทศของเรานะครับเป็นสัตว์ต้นบกต้นน้ำกันทีเดียว
ว้า ว
ชอบความเย็นและความชื้นแช่กันทีเดียวครับ จูบแบบไหนจากคุณหมอเชิญ
จูแบบนี้แหละจ้า
ไหน โอ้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 ยจูบแบบนี้เลยนะ โอเคเอาละครับวันนี้ครับบรรดาท่านผู้ชมจ๋ามีกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายกันเลยจ้าเก็บกันไว้เป็นภาพที่สวยงามครับบางทีอาจจะได้ภาพเด็ดๆกับจระเข้
งับปากคุณหมอ ไม่งับ งับ ไม่เอา เอาสักนิดนึงนะ ไม่ดีไม่เอาโรงพยาบาลอยู่ไกล
คุณ
ครับผมโรงพยาบาลอยู่ไกล
ไม่ดีไม่เอานะโรงพยาบาลอยู่ไกลนะครับคุณหมอจ๋าอย่าให้งับนะครับดูจังหวะให้ดีครับคุณหมอบ่านี่ครับจังหวะสวยงามกันแล้วค่อยๆก้มลงมาจูบนี่ บายบายครับบายบายเนี่ยอาจูบจูบจูบเออเป็นยังไงรสชาติ
ก็เค็มๆมันๆอร่อยดีครับ
โอ้ รสชาติเค็มๆมันๆอร่อยดีนะครับ นะครับในหนังกระโดดได้สองเมตรสามเมตรนะครับแต่ของจริงครับมันไม่สามารถกระโดดได้นะครับคุณพี่จ๋านะ
อันนี้น้องจระเข้นะคะ มาเยี่ยมน้องได้นะ
ถ้าในหนังกระโดดไม่ได้
ที่เขาบอกว่าน้องเขาฝึกมาอย่างดีเลย
หนังเขาก็ฉายไม่ออกนะครับนะ
เออเขารัดปากไว้ให้ด้วยดูดิ
ของจริงไม่ครับสามารถกระโดดได้นะครับ
น้องตัวนิ่มๆเย็นๆ
เออ
อ่ะ และสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะ ฝนเทจ้า ฝนตกอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไหนต่อค่ะ โชว์ ไปดูโชว์งูนะ อ่ะทุกคนที่ทูยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือที่โชว์งูนะแต่คือ
ครับอย่าบอกนะครับว่าในหนังครับเนี่ยเรื่องอะไรแม่เบี้ยนาคี
ดูไปแล้วนิดนึงแต่คือไม่ไหวจริง ๆ นะคะดูไม่ได้อะกลัวเก็บเอาไปฝันนะคะ
นะงูมันไม่ไล่กัดคนนะครับคนที่จ๋ามีแต่มนุษย์คนเรานี่แหละครับไล่ตีงูนะ
ก็เก็บภาพมาฝากนิดๆหน่อยๆนะ โอ้ย
น้องงูนะครับสัมผัสน้องงูนะครับอันนี้อาจจับได้นะครับที่นี่จับได้ไม่มีอันตรายนะครับการต่อว่านิสัยของงูมันเป็นแบบไหนครับดูจังหวะนี้อาจารย์ยืนขึ้นกันได้เห็นไหมครับอาจารย์เดินไปทางด้านไหนงูมันก็จะหันหน้าตามนะครับเห็นไหมนะครับอาจารย์ย้อนกลับคืนไปแต่นั้นนะงูมันก็จะหันหน้ากลับคืนไปครับไอตัวกลางทำไมไม่หันล่ะครับ
ตัวกลางไม่หัน
เอ๊ะทางโน้นผู้ต่อสู้ครับมาเห็นไหมครับเพราะว่างูมันใช้สายตาดูสิ่งที่เคลื่อนไหวกันเท่านั้นนะครับ
อ่านี่กิจกรรมให้นมปลานะจ๊ะ น้องคนน้องคน โอ้ อะใดๆก็ได้รูป มาด้วยนะคะ <laughs> ก็เขาก็จะถ่ายรูปให้เหมือนสวนสัตว์ทั่วไปอ่ะทุกคนแล้วก็เขาก็จะเอามาขายเนาะแต่ก็ราคาไม่ได้แรงมากนะคะ รูปหนึ่งสองร้อยแล้วก็เดี๋ยวได้ไฟล์ดิจิตอลด้วยนะจ๊ะเออเมื่อกี้ทุกก็ได้รูปคู่กับน้องซอนย่านะคะ น้องลิงตัวเมื่อกี้ นี่ดูช้างดูช้าง นี่นะคะ อันนี้จะเป็นโซนขี่ช้างนะคะ นี่นะคะ เป็นโซนช้างนะ ก็ถ้าใครซื้อราคาแบบที่ขี่ช้างได้ก็สามารถมาขี่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ดู สถานีต่อไปเดี๋ยวเราไปดูโชว์เสือกันนะคะ โชว์เสือนะคะ มาตรการก็คือต้องล้างเจลก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า โอ้ย โอ้ย
จับได้ทำอะไรครับผม สวัสดี ครับสวัสดีจ้า
อ๋อ อ่าค่ะ
โอเคครับ โอเคเริ่ม อ่า โอเค Number two อ่า โอเค one more โอเค Last one โอเค
เดี๋ยวไปดูยีราฟกับซีบ้ากันนะคะทุกคน ที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือเน้นเป็นแสดงนะ จริงๆสัตว์ไม่ได้เยอะเลยอ่ะ เออ แต่เน้นเป็นแบบโชว์แสดงแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ไปให้อาหารกัน อ่ะทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะของหัวหินซาฟารีนะคะ ซึ่งมาตรการตอนนี้เนาะที่ทูบอกไปคือเวลาจะจับสัตว์ให้อาหารน้องยีราฟหรือว่าถ่ายรูปกับน้องซอนย่าเนาะก็จะต้องทะก็จะต้องใส่ถุงมือเนี่ยค่ะเขาก็จะแจกถุงมือให้ตั้งแต่หน้าทางเข้าเลยนะคะเออซึ่งเออถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างเนาะครอบครัวพาเด็กๆเออลูกๆอ่ะมาถ่ายรูปกับสัตว์มาดูสัตว์มาดูโชว์ที่นี่เขาก็จะเน้นโชว์มีทุกโชว์เลยโชว์งูโชว์เสือโชว์จระเข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายรูปกับจระเข้ได้ด้วยซึ่งราคาที่ทูซื้อเข้ามาเป็นการเดินชมเฉยๆแต่ว่าพี่เขาก็ใจดีให้ถ่ายรูปกับจระเข้ได้ด้วยนะคะซึ่งผู้ใหญ่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทเด็กราคาหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เป็นสูงอายุหกสิบปีขึ้นไปอะค่ะก็คือเข้าฟรีแล้วก็เด็กต่ำกว่าสี่ขวบก็เข้าฟรีเหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนตกใช่ไหมทาง ทางซาฟารีเองอ่ะเขาก็มีเขาก็มีร่มโพไวให้นะแบบที่ทูถืออยู่นี่นะคะก็คือตอนนี้ก็คือฝนตกพอดีเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าที่ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปไหนกันนะคะ